ธันน์ โพสต์รูปน้องพราวตะวัน ถ่ายคู่กับยุ้ย แคปชั่นนี้รู้เลยหลงทั้งแม่และลูก ตกหลุมรักไปตามๆกันแล้ว สำหรับน้องพราวตะวันลูกสาวของยุ้ย จีรนันท์กับสามีหนุ่มธันน์ ธนากร เพราะถึงแม้จะเพิ่งออกมาลืมตาดูโลกกว้างได้เพียง 12 วัน แต่กลับคว้าหัวใจพี่ป้าน้าอาไปครอบครองอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ล่าสุดธันน์ ธนากร คุณพ่อป้ายแดงที่ดูเหมือนว่าเห่อลูกสาวสุดๆ ก็ได้โพสต์ภาพน้องพราวตะวันคู่กับแม่ยุ้ยพร้อมเขียนแคปชั่นว่าสวยเหมือนแม่ ซึ่งยุ้ย จีรนันท์ได้เข้ามาตอบกลับแบบอารมณ์ดีในทันที แม่นวล งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ เพราะอายุเพียงไม่กี่วันแต่น้องพราวตะวันกลับฉายแววความสวยความน่ารักน่าฟัดออกมาได้เปล่งประกายสุดๆ